แม่ ต้นเขาไหม นู่น อวบๆเลยเห็นไหมนี่ต้นเขาอวบๆเลยจ้ะนี่ นี่กิ่งเดี๋ยวหักให้ดูนะ นี่ นู่นน่ะ น่ะ ฟาดเยอะตรงนี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน ออกมาทำงานจ้าทุกคน ดอกดัฟโฟเดลงามงามเห็นบ่ทุกคนเอ้ยสวยมากเลย วันนี้ฝนไม่ตก แต่ลมแรงจ้ะทุกคน ลมแรง เนี่ย ดัฟโฟเดล สวยเนาะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ปะปนกันไปจ้ะทุกคนจอยว่างามดิมุมนี้ คนชอบดอกไม้ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ คนชอบดอกไม้ก็จะประมาณนี้ นู่นอีก เหลืองๆมองเห็นอยู่นั่นจ้ะ นั่นก็ดัฟโฟเดล บ้านเราเขาเรียกดอกอะไรนะลีลาวดีเหรอ เพราะบ้านบ้านเราจอยก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเพื่อนๆ ดอกพวกเนี้ยจอยเห็นครั้งแรกที่อังกฤษนี่แหละแถวบ้านเราจอยไม่รู้หรอก นี่ สวยเนาะจะให้ดูผักเสี้ยนทุกคน นี่ ผักเสี้ยนกำลังงามเลยจ้ะนี่นะ นี่กำลังขึ้นเนี่ย ผักเสี้ยนจ้ะ นี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง กำลังงามเลยนู่นด้วย แต่แถวเมื่อกี้ถ่ายให้ดูนี่ จอยไม่เก็บเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหม มันอยู่ติดกับทางเดินนะจ๊ะ ทีนี้หมามันเยอะนะหมามันเยอะ มันก็จะพากันฉี่ใส่อะจ้ะทุกคน จอยเลยไม่เก็บแต่ถ่ายให้ดูเฉยๆนี่กำลังขึ้นเหมือนกัน แบบนี้แต่มันอยู่ข้างทางมันอยู่ข้างทางมันจะงามมากทุกคน นะ งามงาม แต่ว่าถ้าอยู่ในป่านี่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เนี่ยจอยจะถ่ายให้ดูอีกจ้ะ กำลังงามขึ้นมาก่อนชาวบ้านเลยต้นเล็กๆนี่ออกดอกแล้วนะเนี่ยทุกคนเนี่ย ออกดอกแล้วจ้ะ นี่จ้ะผักเสี้ยนฝรั่งทั้งนั้นจ้ะ กำลังงามๆเลยทุกคนนี่จอยเด็ดเมื่อกี้เนี่ย นะลองเด็ดดูกรอบมากกำลังออกดอกทุกคนต้นเล็กๆออกดอกละ อร่อยจ้ะอร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านเรา เขาจะกรอบไม่เหนียวนะ ต้นเขาก็จะเป็นกองอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ ระหว่างที่ก็เดินอยู่เนี่ยก็คือยังไม่ถึงเวลาเข้างานจ้ะทุกคน นะ ก็เลยแวะมาตามป่า ข้างๆโรงเรียนนี่แหละจ้ะ ถ่าย พวกผักป่า ให้เพื่อนๆได้ดู นะยังไม่ถึงเวลาเข้าตัวตึก เข้าไปโรงเรียนเราก็จะเดินแถวนี้ก่อน บางปีก็ขึ้นเยอะบางปีก็ไม่ค่อยขึ้นส่วนใหญ่มันจะขึ้นข้างทางอะจ้ะข้างทางเดินอย่างเงี้ยแต่ว่าเก็บไปกินไม่ปลอดภัยจ้ะนะคนเดิน หมา พาหมาเดินหมาทั้งฉี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นะที่อธิบายว่าทำทำไมไม่เก็บเนี่ยคือเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆบางท่านมาถามจอยไงว่าทำไมไม่เก็บคะเราก็ต้องอธิบายให้แบบ อันนั้นไปเลยให้ให้รู้กันไปเลยว่าทำไมเพราะอะไรอย่างเงี้ย ตาจอยก็มองจ้ะ กำลังขึ้นเยอะ เสียงเด็กนักเรียน กำลังขึ้นเยอะแถบนี้แถบนี้จะขึ้นก่อนชาวบ้านอยู่แล้วจ้ะ นะ ช่วงนี้ผักป่าก็จะเริ่ม ขึ้นเยอะหนูเดี๋ยวจอยถ่ายให้ดู จอยถ่ายให้ดูทุกคน เนี่ยผักเสี้ยนฝรั่งทั้งนั้นนี่ โอ้ยงามด้วยนี่ทุกคน นี่นี่นี่ นี่ นี่จ้ะผักเสี้ยนฝรั่ง กำลังพอเอาไป เก็บไปดองจ้ะนี่ นี่ เป็นกอกอเลยทุกคน นี่กำลังขึ้นนะเห็นไหมนะ กำลังขึ้นทั้งนั้นจ้ะ รสชาติก็ผักเสี้ยนนี่แหละนี่ เก็บให้ดู แต่ไม่ได้เอาไปกินหรอกจ้ะมันอยู่ข้างทางเกินไป นี่ ดังเปาะๆเลย นี่เห็นไหม นี่ น่าจะกำลังขึ้นเต็มเลยนะเห็นไหมนะ ผักเสี้ยน มีแต่ผักเสี้ยนทั้งนั้นจ้ะ สีสดใสสวยงามเลยจ้ะทุกคน จะออกนอกบ้านแล้วจ้ะจะพาทุกคนไปเดินตามป่าดูผักป่าจ้ะดู ว่ามันมีผักเสี้ยนป่า ตรงไหนมั่งเมื่อวานก็พาไปดูแล้วเนาะ พาไปดู ก่อนไปทำงานก่อนเข้างานอ่ะนะ วันนี้ตอนเช้ามีเวลาก็จะเดินดูให้มันแบบ หลายจุดหน่อยจ้ะทุกคนว่าเขากำลังขึ้นหรือยังแต่ก่อนจะออกไปนี่ ดูดอก ไฮยาซินจะหอมหอม หอมคักหอมแน่ หอมมากเลย สูดดมสูดดมอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยจะทาง จอยเคยมาเดินแถวนี้แล้วผักเสี้ยนมันจะขึ้นตาม ตามไอ้นี่จะตาม เขาเรียกนะตามกำแพงตาม ไอ้เนี่ยนะเนี่ย เนี่ยตามเฟ้นเนี่ยเพื่อนๆแถวนี้กำลังขึ้นจ้ะนี่กำลังเยอะเลยแต่เขาเริ่มออกดอกแล้วจ้ะทุกคนนะนี่ ผักเสี้ยนทั้งนั้นจ้ะ ตรงเนี้ยผักเสี้ยนนี่ โอ้ยกำลังขึ้นด้วยนี่ นี่นี่นี่ กำลังขึ้น นี่มันออกดอกแล้วจ้ะทุกคนเนี่ยเก็บไปกินได้แล้วนะเนี่ย ผักเสี้ยนจ้ะนะไปทางนั้นคือผักเสี้ยนนี่นี่ เห็นไหมนี่ นี่ผักเสี้ยนจ้ะกำลังแบบเอาไปดอง นี่เงี้ย เออมีมีอยู่ นี่ในนี้เขาก็แซมแซมกำลังขึ้นจ้ะนี่ แถวนี้ ตรงเนินนั่นก็กำลังขึ้น ไปทุกคนเดิน พาเดินดู นี่ ต้นกำลังงามๆเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ กำลังงามๆเลย นี่ก็ใช่จ้ะ ผักเสี้ยนเนี่ย นะ ผักเสี้ยนทั้งนั้น ส่วนทางนี้ก็ดงกระเทียมป่าจ้ะเนี่ย นี่ก็คือกระเทียมป่านี่ เป็นแนวทางไปเนี่ยจ้ะ นะนี่ อันนี้ก็คือกระเทียมป่าทั้งนั้นจ้ะเนี่ย ทั้งกำลังแก่แล้วมันแก่แล้วเพื่อนๆ ดูสิใบมันอะ นี่คือกระเทียมป่า มีทั้งต้นอ่อนต้นแก่ นี่ดู กำลังออกดอกเลยจ้ะนี่คือดอกเขา อันนี้ดอกกระเทียมป่านะ นี่ดอกกระเทียมป่า นี่คือดงกระเทียมป่าจ้ะ มันขึ้นเองจ้ะนะเม็ดมันร่วงมันก็ขึ้นเอง นี่ใช่ทางนั้นจ้ะ นี่ นี่ผักเสี้ยน กำลังให้มันโตก่อนจ้ะค่อยมาเก็บ นี่ อยู่กับกระเทียมป่าผักเสี้ยนป่ากระเทียมป่า ตรงนี้จะเยอะจ้ะทุกคน นี่มีแต่งามๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่คือผักเสี้ยนป่าทางนั้นจ้ะ กำลังขึ้นนู่น ยาวไปนี่จ้ะ เห็นไหมนี่ นี่ ทางนี้จ้ะนี่มีแต่ยอดงามๆเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้มาเก็บ นี่นี่นี่ งามคัก นี่ กำลังแก่ด้วย มันออกดอกแล้วนะ นี่ นี่จ้ะ เวิ้งเนี่ยใช่หมดจ้ะนู่นไปถึงนู่น ขึ้นอยู่ปีนี้ หวังว่าจะได้กิน นี่ ตรงนี้ก็ใช่จ้ะนี่นี่ ผักเสี้ยนป่าทั้งนั้น นี่ เดินเนี่ยใช่หมดจ้ะนี่ นะ ผักเสี้ยนป่า ลงไปข้างล่างนู่นเนี่ยจ้ะ ลงไป น้ำก็ขังอยู่นะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็มีนะทุกคนนะนี่กำลังขึ้นเหมือนกัน นี่กำลังขึ้นนี่นี่ มีแต่งามๆเพื่อนๆเนี่ย ผักเสี้ยนจ้ะผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่จ้ะ ตามกำแพงนี่ใช่หมดจ้ะนะนี่ ข้ามไม่ได้เห็นไหม น้ำมันท่วม ทุกทีก็ข้ามได้ไงอันนี้มันข้ามไม่ได้น้ำท่วมทุกคน น้ำมันท่วม เดินกลับไปข้างบนนี้ นู่นก็คือกระเทียมป่าไอ้ไม่กระเทียมไหนผักเสี้ยนมันเพื่อนถ้าคลิปนี้พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ นี่ ผักเสี้ยนจ้ะ งามๆเลย นู่นน่ะในในนู้นน่ะงาม นี่กำลังขึ้นเนี่ยเยอะแยะ นี่ ที่กำลังขึ้นนี่ก็คือผักเสี้ยนทั้งนั้นจ้ะ คลิปนี้คือคลิปผักเสี้ยนกับกระเทียมป่าถ่ายให้ดู นี่ ทางนี้จะไม่ค่อยมีใครเดินลงมาหรอกเพราะว่า มันไอ้นี่เพื่อนๆน้ำมัน มันขัง ข้ามไม่ได้ ในนี้ก็จะมีอยู่จ้ะบางส่วน ตรงนี้จะจะให้ดูเยอะขนาด นู่นนะ ป๊าดเพื่อนๆนี่หย่อมเนี้ย คือเยอะเยอะเลย ลงไปถึงขนาดนู้นนะนี่ นี่นี่ เก็บไปกินได้แล้วจ้ะ นะนี่ เยอะเนาะ มีตะกอใหญ่ๆ หอบเพื่อนๆเดินขึ้นมาหลายหลายขั้นมากเลย มันก็อยู่ในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่นี่แหละจ้ะนะ ตรงเนี้ยเดินไม่ไกลไม่ต้องกลัวหลงคนก็เดินเยอะแยะ กำลังขึ้นนี่เต็มเลยนะ เยอะแยะมากมายจ้ะนวล คนก็เดินมา นี่ ดงมันเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ ผักเสี้ยนทั้งนั้นจ้ะนู่นนู่นไปถึงนู่นเลย นี่ นี่แต่งามๆเด้ เดี๋ยวจอยก็ได้มาเก็บกันจ้ะนี่กำลังขึ้นโอ้ปีนี้เยอะเยอะเยอะ นี่ ทุกคน งามบ่ล่ะ นี่ ผักเสี้ยนจ้าผักเสี้ยนมาเด้อมาเด้อ เนาะเรียกเขา รู้ว่าเขามาไม่ได้เรียกเขาใหญ่มาเด้อมาเด้อใหญ่เลย แต่หาให้ดูจ้ะนี่ ผักเสี้ยนต้นกำลังอ่อนๆแล้วก็จะมีกระเทียมป่าด้วยจ้ะแถวนี้นะ จะมีกระเทียมป่าด้วยจ้ะ นี่กระเทียมป่าก็กำลังตุมุตุมิขึ้น ฝรั่งบางคนเขาก็กินจ้ะนะผักเสี้ยนฝรั่งอ่ะบางคนที่เขารู้จักกินของป่าเขาก็จะกินอ่ะจ้ะนะ ทำไมพวกจอยถึงรู้ว่ากินได้จอยก็ อ่านในหนังสือจ้ะ ซื้อหนังสือมาศึกษา ไม่งั้นก็ไปดูคลิป ช่องฝรั่งในอังกฤษเขา ไปหาของป่ากินนะเพื่อนๆนะ ฝรั่งส่วนใหญ่ บางคนเขาก็เรียนรู้กินเห็ดป่า กินผักป่าดอกไม้ชนิดไหนกินได้กินไม่ได้เขาก็ จะ ทำคลิปและทำวิธีการทำกินน่ะจ้ะทุกคน แต่พวกพวกเราก็เอามาดองจ้ะเพราะว่าผักเสี้ยนมันก็รสชาติยังไงรสชาติก็เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลยจ้ะ แต่มันอร่อยตรงที่ว่ามันกรอบ มันกรอบแล้วมันไม่มีใยจ้ะใย ใยตรงตรงต้นมันอ่ะเพื่อนๆนะ ใยมันไม่ไม่หยาบอ่ะจ้ะนะ กินกินแล้วเคี้ยวง่ายอ่ะนะนี่ก็คือดงไอ้นี่ก็ ดงกระเทียมจ้ะ นะมีไปทั่วจ้ะนะ เขาไม่ห่วงนะเพื่อนๆนะแถวจอยอยู่นี่เขาไม่ห่วงจ้ะ เนี่ยเต็มกำลังต้นอ่อนๆเห็นไหมทุกคน นี่ต้นอ่อนๆไม่ห่วงจ้ะไปทางไหนก็เยอะเพราะว่าพอมันมี มีดอกดอกมันร่วงมันก็ขึ้นจ้ะ มันเป็นพืชที่แบบรามอ่ะจ้ะลุกรามอ่ะเพื่อนๆนะกำจัดยาก ใช่จ้ะ ช่วงนี้ก็ผักป่าที่อังกฤษก็เริ่มขึ้นให้พวกจอยได้เก็บกินแล้วจ้ะ ต่อไปหน้าร้อนจริงๆจังๆก็ผลไม้จ้ะ ไม่ใช่ผลไม้ป่านะ ผลไม้ตาม ของเราเนี่ยแหละเราปลูกเอง แล้วก็ข้างทางมั่งเงี้ยเพื่อนๆ ไปจ้ะทีนี้ เราจะเดินลงตรงนี้ เนี่ยแต่ก็มีทางลงให้เดินอย่างเงี้ย อ่ะเดินลงลัดไปที่หมู่บ้านจ้ะ อยู่สองฟาก ลมค่อนข้างแรง คนไม่มักง่ายมักง่ายพาหมาเดินแล้วก็ไอ้นี่เพื่อนๆ หมาไม่ขี้ไม่ยอมเก็บกันบางคนเก็บใส่ถุงแต่โยนทิ้งถุงทิ้งทั่วเลย นะ บางทีเพื่อนๆบอกว่าบ้านเมืองเขาสะอาดนะมันก็สะอาดเป็นบางที่จ้ะบางจุดจ้ะบางจุดมันก็สกปรกเพื่อนๆนะ บางจุดก็โอ้สกปรกโสโครกอยู่จ้ะ เนี่ยผักเสี้ยนแถวนี้ก็เยอะจ้ะนั่นเนี่ยแถวเนี้ย เยอะเหมือนกันแถวนี้ก็ ปีนี้รู้สึกจะได้กินเยอะอยู่หรอก แต่ตรงไหนที่มันติดทางจริงๆนะมันจะงามมากเลย มันเหมือนได้ปุ๋ยจากหมาเพื่อนๆ <laughs> มันเหมือนเลย เนี่ยตรงนี้กำลังงามนี่กำลังงามเห็นไหมเนี่ย งามงาม อันนี้ห่างไกลหมาอยู่นี่ นี่ งามเนาะ เห็นไหมทุกคน นี่ งามอยู่จ้ะ แถวนี้ ปีนี้คิดว่าจะดองเก็บเอาไว้กินเยอะๆ เพราะว่า มันก็ต้องหาเก็บดองอะจ้ะ จอยเป็นคนที่แบบชอบกินด้วยไงนะ ผักเสี้ยนดองอะ อู้อันนี้งามเพื่อนๆงามคักงามเมียนไปแม่ ต้นเขาไหม นู่น อวบๆเลยเห็นไหมนี่ต้นเขาอวบๆเลยจ้ะนี่ นี่กิ่งเราหักให้ดูนะ นี่ นู่นน่ะ น่ะ ฟาดเยอะตรงนี้เยอะ เยอะคักเยอะแน่สำรวจคักคุ้มเลยทีนี้ นี่ ทุกคนงาม งามคัก น่าจะจอยก็พาทุกคนได้ ดูดงกระทิดงไอ้นี่เพื่อนๆดงผักเสี้ยนนะ ผักเสี้ยนฝรั่งแล้วก็กระเทียมป่า ลมก็แรงแรงทุกคน เดี๋ยวช่วงเก็บเก็บยังไงจอยก็จะพาทุกคนมาเก็บจ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย